ล่าสุดเกิดอีหยังขึ้นอาจารย์โนชานนท์ชินราชนักดนตรีชื่อดังออกมาเคลื่อนไหวถึงลูกสาวหลาน้องธิดาลาวเป็นจังใดมาจังใดอาจารย์โนชานนท์จังได้ออกมาเว้าเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาพันธ์คุณโคสุริโยบ้านถามิตรโกไปหนาโก้ไปหนาอย่างเดียวพี่น้อง
มาพบมาพ้อกับพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมถึงสีแรงจักหน่อยกับบ่เป็นหยังพญคำผาน
สิถือสิแพงกระแดงไว้ก่อน
อีหยัง
<laughs> เสียค่อย <laughs> เออ
เอาแดงไว้ก่อนแม่นบ่
คือกาคาพริกบ่บุ
โอ้ยข่อยอ่อนซ่อนเลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนไปเห็นอาจารย์โนชานนท์ชินราช
อืม อืม
นักดนตรีชื่อดังบ่มีผู้ใดสิบ่ฮู้จักพญผานสำหรับอาจารย์โนชานนท์ชินราชถือว่าผลงานของเพิ่นโดดเด่นโดยเฉพาะลายพิณไหสิ่งน้ำแน่บ่มีผู้ใดสิบ่ฮู้จักพญผาน
ครับ อืม อืม ครับ
โอ้ยได้ยินลายพิณเพิ่นขึ้นอยู่พญผานโอ้ยผู้ใดสิบ่ลุกขึ้นฟ้อนนี่บ่มีว่าซั่นเถาะ
อืม หลายๆคนอาจสิได้ยินอยู่นำแอปแดงแอปฟ้าแอปนั่นแอปนี่พี่น้องสำหรับไล่พินให้สิ่งน้ำแน่ตึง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 เฮาก็เคยเอามาใส่
คนเอาไปใส่หลายคนเอาไปเล่นหลาย เคยเอามาใส่คือกันแม่นบ่
<laughs> เออ
อ้าวบาดที่นี่เป็นจังไดพี่น้องอาจารย์โนชานนท์ชินราชออกมาเคลื่อนไหวถึงลูกสาวหลานน้องธิดาลาวว่าจังสีได้หลับพญพาน
ครับ
อีหลาน้อยธิดาลาวเป็นนักร้องคุณภาพจริงๆร้องสดก็ไม่ได้ต่างจากต้นฉบับหรือร้องในห้องอัดเลยเพิ่นว่าถึงแม้ว่าสิมีปัจจัยเรื่องเสียงสะท้อนในตอนที่ร้องเฮ็ดให้ห้องยากเพิ่นว่าทำให้ร้องยาก
อืม อืม
ไม่รู้จะฟังเสียงจากลำโพงไหนด้วยความที่มีลำโพง PA ที่อยู่ไกลกว่าซึ่งเสียงดังช้ากว่า
อืม
ลำโพงมอนิเตอร์ที่อยู่ใกล้
อืม
ทำให้มีเสียงสองเสียงสะท้อนกันอยู่เหมือนเสียงก้องก้องแต่ก็ไม่ทำให้การร้องของน้องธิดาลาวด้อยลงไปเลยถือเป็นนักร้องเด็กและเป็นนักร้องอาชีพที่มีคุณภาพโดยแท้เลยอย่าพึ่งไม่เชื่อลองฟังดูได้เลยครับอัดเสียงมาให้ฟังครับ
ครับ
แล้วเพิ่นก็มีการโพสต์เป็นนี่ล่ะพยาผานเป็นคลิปวิดีโอเนาะพี่น้องเนาะช่วงที่น้องธิดาลาวแม่นบ่
อืม อืม อืม
ไปยืนร้องเพลงจากใจคนลาวนี่ล่ะเป็นงานอีหยังบ่มั่นใจเด้นี่พยาผาน
อืม ครับ
เป็นงานอีหยังบ่มั่นใจแต่ว่าคนหลายหลายพระสงฆ์องค์เจ้าก็หลายพยาคำผานนี่ล่ะใส่ชุดเรียบร้อยยืนร้องเพลงจากใจคนลาวจังสิแหม
อืม อืม ครับ
เข้าไปฟังพี่น้องข่อยก็ออนซ่อนคือกันบ่แม่นเฉพาะอาจารย์โนชานนท์ชินราชสิออนซ่อนเท่านั้นหลายๆคนได้ยินได้ฟังน้องร้องสดบอกเป็นคำเดียวกันเลยพยาผาน
อืม ว่า
สุดยอดคือจังออกจากห้องอัดเลยแม่นบ่
แม่น เสียงใสเสียงดีเสียงเป็นตาฟังพี่น้อง อันนี้บ่ได้เว้าโพดบ่ได้ว่าอวยเพราะว่าข่อยไปฟังมาแล้ว
อืม
ลำโพงกับลำโพงเครื่องเสียงที่
อืม
ทางวัดเพิ่น ใส่เพิ่นเซามาจังซี่แหม
อืม
เออ ลำโพงก็ธรรมดาไมค์ก็ธรรมดานี่ล่ะพี่น้องไมค์ก็ไมค์สายธรรมดา
อืม
แต่ว่าเสียงบ่ธรรมดา
เสียงบ่ธรรมดา
แม่น
อืม
ฟังเสียงสด จั่งใดเปิดแผ่นก็จั่งซั้น เปิดแผ่นจั่งใดเสียงสดก็จั่งซั้นล่ะ
ด้วยความที่ว่าน้องเพิ่งจะอายุแค่ 11 ขวบเท่านั้นเองเด้ สำหรับน้องธิดาลาวแม่นบ่ สัวสิอายุหลายกว่านี้พ่อใหญ่ผานโอ้
ครับ
คุณภาพเสียงนี่คือว่า
บ่ต้องห่วง
บ่ต้องห่วงเลยสำหรับน้องธิดาลาวแม่นบ่ อ้าว บัดที่นี่บ่แม่นเว้าเฉพาะเฮาเด้พ่อใหญ่ผาน เขามาอ่านคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับมีความคิดเห็นว่าจั่งใด
ครับ
น้องธิดาลาวเหมือนเสียงเปิดแผ่นเลย น่ะ เห็นบ่ล่ะ พรสวรรค์ล้วนๆ เด็กคนนี้อนาคตไปไกลแน่นอนค่ะอาจารย์ เพิ่นว่า สุดยอดครับอาจารย์ เสียงดี ดนตรีไพเราะ ฮักแพงอีหล่าน้อย ฮักแพงบ้านศรีวิไล จริงครับ ก็มีพ่อใหญ่ผาน
แม่น
เพราะมากจ้าหนูน้อย พรสวรรค์ล้วนๆ ก็มีพ่อใหญ่ผาน
ครับ
อ้าว บัดที่นี่เว้าฮอดเว้าถึงน้องธิดาลาวแล้วเนาะ ตอนนี้เห็นเดินทางไปทางภาคเหนือ แม่นบ่ บรรยากาศช่วงนี้มันก็สิเข้ากันแหน่จักหน่อยเด้อพ่อใหญ่ผานกับหมูกระทะ อากาศหนาวกับหมูกระทะมักสิมาคู่กัน แล้วก็เด็กน้อยนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ขาดบ่ได้สำหรับหมูกระทะ ข้อยก็บ่เข้าใจคือกันพ่อใหญ่ผาน
ครับ
ว่าเป็นหยังเด็กน้อยจั่งมักหมูกระทะ
มันแซ่บ
มันแซ่บบ่
ข้อยก็มักอยู่เด้
ข้อยก็มัก เฒ่าแล้วก็ยังมักแม่นบ่ อ้าว ส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับครูภูศรีวิไล แล้วก็บ้านธิดาลาวสู่ผู้สู่คน ถือว่านักร้องของเพิ่นแต่ละคนนี่บ่ธรรมดา
บ่ธรรมดา
โดยเฉพาะโดดเด่นเลยก็คือน้องธิดาลาวต้องยกไว้เลยว่าซั่นเถาะ ธิดาลาวนี่ถือว่าบ่ธรรมดา เป็นนักร้องคุณภาพ จนถึงกับอาจารย์โนชานนท์ ชินราชได้ออกมาเว้าจั่งซี้ คือว่าโอ้โห พ่อใหญ่คำผานถือว่าบ่ธรรมดาแล้วล่ะสำหรับน้องธิดาลาวเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ แม่น
อ้าว เป็นจั่งใดพ่อใหญ่คำผาน
เอา ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้หลายๆ คนก็สิเห็นทางด้านของครูภูศรีวิไล พาลูกพาเต้าบ้านศรีวิไล ไปรับเชิญหม่องหั้นหม่องนี่เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ก็ยอมใจลาวอยู่เด้ คือลาวฮักลูกฮักเต้า คือส่งเสริมเด็กน้อย ส่งเสริมศิลปิน
ค่ะ
ด้วยใจอีหลีพี่น้อง สำหรับอาจารย์โนชานนท์ ชินราชเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆ คนอาจสิบ่ค่อยเห็นเพิ่น
ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเพิ่นเฮ็ดงานเบื้องหลัง เป็นคนเรียบเรียงดนตรีให้กับศิลปินผู้นั้นผู้นี้ แล้วก็เล่นดนตรีพร้อม แล้วก็ความสามารถบ่ธรรมดา พี่น้องก็สิว่าลาวเล่นได้แต่พิณ บ่แม่นเด้ คู่แนว
เอาเล่นได้หลายแนว
กีตาร์ โอ้ ซอ ออร์แกน แคน โอ้ย อย่าค่อยเว้าเถาะ
ถือว่าเป็นคนอีสาน คนรุ่นใหม่
เป่าโหวดเป่าหยัง
คนรุ่นใหม่ของคนอีสานเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับอาจารย์โนชานนท์ ชินราช โอ้ย อ่อนซ้อนได้ยินเพิ่นออกมาเว้าจั่งซี้แล้วก็แฮ่งขนลุก พ่อใหญ่คำผาน
แม่น
ถือว่าบ่เกินจริงสำหรับผู้ใดที่ได้ฟังเสียงสดๆ ของน้องธิดาลาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่ผิดบ่เพี้ยนจากห้องอัดเลยพ่อใหญ่ผาน
เขาเปิดในโทรศัพท์ฟังจั่งใดก็จั่งซั่นเลย
เป็นเสียงสดก็เป็นแบบนั้นเลยว่าซั่นเถาะ อ้าว ถึงแม้ว่าช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ค่อยเห็นน้องธิดาลาวไปขึ้นเวทีนั่นเวทีนี่ปานใด แต่ว่าสำหรับผลงานพ่อใหญ่ผานถือว่าปล่อยออกมารัวๆ สำหรับครูภูศรีวิไลเนาะพี่น้องเนาะ ล่าสุดนี่เป็นจั่งใด เขาบ่มาหน้าบ่บานพ่อใหญ่ผาน เขาบ่มามันก็หน้าบ่บานแล้ว แม่นบ่
เขาไม่มาใบหน้าไม่บาน
เขาไม่มาหน้าไม่บาน สงครามกับความรักพี่น้อง รักน้องได้บ่ ได้บ่นี่เป็นของคุณเจี๊ยบศรีวิไล ว่าซั่น ของแม่เจี๊ยบ ของแม่เจี๊ยบ แล้วก็อ้อมกอดออนไลน์ แม่นบ่ แล้วก็อีกหลากหลายผลงานเพลง ฝันรักฝันร้าย น้ำตาหล่นบนที่นอน ขอแล้วบ่แต่งวอนพี่มีรักเดียว สาวกาฬสินธุ์สิ้นหวังพี่น้อง
ครับ
สาวนาผวารัก ผาแดงแถลงการณ์ของพี่แดงศรีวิไล พญาผาน แล้วก็อีกหลากหลายผลงานเพลง เอาผัวบ่พอใช้ก็มีติพญาผาน ของพี่เจี๊ยบวิไลวรรณพี่น้อง
ห่วย
อันนี้เป็นศิลปินในค่ายของครูภูศรีวิไล ข่อยคืออยากฟังแท้ ผัวบ่พอใช้มันเป็นจังใดพญาผาน ผัวบ่ปามีแต่หาตื่มเขาประมาณนี้บ่เขาตำรานี่บ่
โอ้ย
คือจังใด
จะสว่าบ่พอใช้
ต้องไปฟัง ต้องไปฟังว่าสิเป็นจังใดพี่น้อง ผัวบ่พอใช้ว่าซั่น
ต้องพูดถึงใส่พอตายแล้วได้ยัง
เอา จังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละผลงานเพลงเข้าไปฟังแล้วก็ชื่นอกชื่นใจแทนครูภูศรีวิไล แทนค่ายศรีวิไลอีหลี ถือว่าแต่ละผลงานเพลงยอดวิวบ่ธรรมดาพญาผาน
ครับ
แม่นบ่ล่ะ นี่ล่ะเพิ่นว่าครอบครัวศรีวิไลบ่ถิ่มบ่ปากัน พอแต่มีกิจกรรมอันนั้นกิจกรรมอันนี้เพิ่นสิออกมาไลฟ์สดให้กับ FC แฟนคลับได้เบิ่ง ได้ทักทายได้คลายเหงากันว่าซั่นเถาะ
ครับผม
FC แฟนคลับก็อบอุ่นอีหลีสำหรับครอบครัวของศรีวิไลเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม อ่ะ ผู้ใดมีการมีงานเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้ศิลปินในบ้านศรีวิไลไปเยี่ยมไปยามไปร้องเพลงสู่พี่น้องฟังก็ติดต่อมาทางด้านของครูภูศรีวิไลเลยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าคิวว่างก็ไปให้แน่นอนล่ะ ข้อยเชื่อว่า
ค่ะ
แล้วก็อย่าไปคิดว่าศิลปินเพิ่นหลายคน เพลงก็หลาย สิแพงบ่แพงพี่น้อง พอได้ค่าน้ำมัน เอาว่าจั่งซั่นละ สำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แหละ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ความสุข ความม่วน ความร่ำ ความรวย จงมีแก่ FC แฟนคลับสู่ผู้สู่คน สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ